Your lips, they tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed in my arms. You're safe and sound without a threat, and I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail?
เอามื้อกลางวันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้าน แวะแล้วรักเลยนี่ตามป้ายนี้เลยนะครับ แวะแล้วรักเลย ดูดิว่าผมจะรักเขาไหม ไป โครงการ FN Outlet นะครับ อยู่ตรงข้ามกับเชอราตันหัวหิน โรงแรมเชอราตันหัวหินนะ ข้างใน ร้านอยู่ข้างในนะครับ แวะแล้วรักเลย The Tea House บ้านชา บ้านชาเขาว่ามีชาที่ดีที่สุดของโลกอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ จากฝรั่งเศสเลย เข้าไปดูเข้าไปดู
Your lips, they tasted like those cigarettes. Staring at the moon, we'd go to bed in my arms. You're safe and sound without a threat, and I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit?
โอ้โห โครงการเขา นกเพียบเลย ข้างในอ่ะ ต้องเดินมาในสุดนะครับ ร้าน The Tea House อยู่ข้างใน ภายในผมบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมาก เข้ามาในร้านแล้วนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย แล้วก็บรรยากาศมันเหมือน อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่เหมือนอยู่ฝรั่งเศสค่ะ เป็น Parisian style ใช่
ฝรั่งเศสแล้วนี่คนฝรั่งเศสป่ะจ๊ะ
ไม่ใช่ค่ะ คนไทย
คนไทย นี่ <laughs> อันนี้เป็นพนักงานนะ
<laughs> Sorry, sorry, I cannot speak Thai.
ครับจะมาแนะนำ อ๋อ yeah a little bit you know
<laughs> อัน นี้ <laughs> นี่พูดเล่นนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
โอเค
อันนี้มีอะไรมาแนะนำที่ว่า
ร้านเราเป็นร้านชานะคะ ชาที่เราเลือกใช้เสิร์ฟที่นี่นะคะ เป็นของมาทิอัสแฟร์ค่ะ ตอนนี้เป็นชาอันดับหนึ่ง ในโลกนะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็เป็นชาที่เก่าแก่ที่สุดในฝรั่งเศสค่ะแล้วก็
อ๋อ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกเหรอ่
แบรนด์ใช แบรนด์มาคิยาแฟนนะคะ ชาตัวเนี้ยเราใช้เสิร์ฟอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลฝรั่งเศสด้วย
อืม
แล้วก็เสิร์ฟให้ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสทุกทุกรุ่นเลย
อืม โอ้โหประธานาธิบดีต้องกินชายี่ห้อนี้
ใช่ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะที่เราใช้เสิร์ฟ
มากิยาสแฟร์
มาคิยาแฟใช่ชาตัวนี้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเริ่มต้นด้วยที่ชาตัวนี้นะคะ
อืม
ตัวนี้คือ Rouge Bourbon จุดเด่นของมันก็คือ มันจะไม่มีคาเฟอีนค่ะ แล้วก็เติมกลิ่นโบบองวานิลาจากมาดากัสการ์
อืมหอมนะ
หอมกลิ่นใช่ มันจะไม่มีคาเฟอีนด้วย มันจะไม่มีผลต่อการนอนหลับ
อืม อืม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 
อันนี้กลิ่นมันจะออกละมุนละมุนนิดนึง
อืม
แล้วตัวต่อไปนะคะมาโคโปโลค่ะมาโคโปโลเนี่ยเป็นชาดำ ตัวนี้ถือว่าเป็น
อืม
signature ของมาคิยาแฟเลยนะคะ
อืมชาดำนี่คือ
อ่า
ใส่กาแฟเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นชาดำเป็นใบชาดำค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็นำไป blend กลิ่นจากดอกไม้จากจีนแล้วก็ทิเบต
signature เลย
ใช่
นี่ประธานาธิบดีเขากินตัวไหน
กิน Rouge Bourbon ค่ะ
บูสรวงคือที่ไม่มี
Rouge Bourbon ตัวนี้ไม่มีคาเฟอีน
เอองั้นผมกินตัวนี้
ได้ค่ะ
เออผมเอาชาที่ไม่มีคาเฟอี น
Rouge Bourbon นะคะ
อะไรนะ
Rouge Bourbon
ลูสบัวบอง
ใช
บูสบัวตอง
่ โบบองค่ะโอเค
บัวบองเป็นชาฝรั่งเศสนะครับ
ใช่
วันนี้เอ้ยไม่ธรรมดานะแดกมื้อกลางวัน
<laughs>
ต้องกินกับอะไรชาต้องกินกับอะไร
ชาต้องกินกับเซตขนมเรา
จิบจิบ ปกติชาต้องจิบ
ใช่จิบแล้วก็ทานคู่กับขนม
อัน นี้มาเป็นชาเป็นกาป่ะ
เป็น pot ค่ะ
เป็น pot นะ
pot หนึ่ง
pot เท่าไหร่คะ
pot ละ190 บาทค่ะ
โอ้ยก็ไม่แพงนะอันดับหนึ่งของโลกอ่ะ
ไม่แพงนะคะแล้วก็ ใช่
เอออ่ะแล้วอะไรฮะต้องทานกับอะไรฮะ
ร้านเราจะมี signature ที่เป็นขนมอยู่นะคะ ก็จะมาเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหเซตนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
อ่าเซตนี้380 บาทค่ะ
โอ้โหมาเต็มเอาครับ
เซตนี้นะคะ
เอา
คือในเซตเนี่ยมันจะมีเค้ก7ชิ้นนะคะ
เอา
เป็นชิ้นพอดีคำแล้วก็รวมตัว recommend ไว้ให้แล้ว มีพายอีก4ชิ้นค่ะ
Recommend นี่เป็นอะไร
ก็จะมีเป็นพวก feuilletine ในเซตนี้นะคะจะมี
อืม
feuilletine white strawberry อัลมอนด์
เออ อืมอืม
red rose finger อันนี้เป็นต้นนะคะ ตัวรวมตัวที่แบบว่าขายดีๆ ลูกค้าชื่นชอบ
โอเคเอาตัวนี้แหละ
แต่ในเซตเนี้ยมันจะเหมือน afternoon tea แต่ว่ามันจะไม่มีชา
ก็ไม่เป็นไรเราก็สั่งชาเพิ่ม่
ก็เรียกเป็นเซตขนมใช
จ้ะ
เอาเป็นเซตนี้นะคะ แล้วก็ชาใหญ่สุดแล้วใช่ค่ะ
เซตนี้เลยใหญ่สุดแล้วใช่ไหมอลังสุดแล้วโอเค แล้วมีอะไรอีกฮะแนะนำ
จริงๆแล้วมันก็จะมีขนมอบอยู่นะคะ ในเนี้ยจะมีขนมอบอยู่แค่4ชิ้นเล็กๆ แล้วก็มันจะมี
อ่า
Apple Turnover เนี่ยจะลักษณะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ขอยืมได้ไหมคะ
แอป
ขอยืมตัวนี้หน่อยค่ะ
แอปเปิล turnover
อันนี้เป็น Apple Turnover นะคะ จะเป็นพับแอปเปิลด้านเป็นพับแอปเปิลตัวนี้จะหอมเนยมาก แล้วก็จะมีแอปเปิลพันแกนนี่สมิธจากรัฐนอร์มังดี
เออ เอาเอาเอา เอาเอาเออไม่ต้องพูดเยอะละผมจำไม่ได้หรอก
โอเค <laughs> โอเค
<laughs> สรุปว่าเอา
เอาโอเคเอานะคะโอ้
เอาค่ะโอเค
อันนี้โอเค
นี่ร้านเปิดนานนะครับ
ประมาณ4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนแล้วก็ไม่นานนะเออ
เมื่อกี้มี
เปิดปิดกี่โมง
เปิด10 โมงนะคะ ปิด6 โมงครึ่งค่ะ
6 โมงเย็น
ใช่
อ๋อเพราะว่าเราขายเน้นมื้อกลางวันนะ
แต่ว่า ถ้าวันนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยเราจะปิดทุ่มหนึ่งค่ะ
อ๋อ โอเค เมนูก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ มี story มีเรื่องราวแต่ละอย่างแต่ละชนิดอ่ะ
ใช่
ก็โอเค เดี๋ยวลองแดกดูนะครับ
<laughs> ลองแนว
อ่ะ สั่งเลยจ้ะ
ค่ะสามรายการนะคะ
จ้า ระหว่างรอชามานะครับ กับขนม เราก็จะมาดูร้านเขาก่อนนะครับ survey ร้านเขาหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังไง เห็นไหมความหรูหรา ดูเคาน์เตอร์ดิ โอ้ อลังการมากเลย เคาน์เตอร์เขานะครับ เคาน์เตอร์ที่ไว้ขนมพวกนี้นะครับ แล้วก็ นี่ของตกแต่งเขาอะผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะ อันนี้เป็นของเก่าหรือของใหม่ครับเนี่ย
ของเก่าครับผม
ของเก่าแท้เลยเหรอ
100 กว่าปี200 กว่าปีแล้วครับ
มาจากไหนอะอินเดีย
อินเดียครับผม
ใช่ไหม
ครับ
โอ้เหมือนเป็นวังเก่าเลยเนาะ กล้องถ่ายรูปโบราณใช่ปะ เขามี PR ที่ร้านด้วยคอยบอกเรา ก็เป็นของประดับ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่ทางร้านเขามีอยู่ โอ้โห มีอัศวินด้วย อัศวิน แล้วก็โซนนี้เป็นโซนออกสวนสวนหน่อยแนวแนว สวนสวน เอเซลาเซลา โอ้โห มาแล้ว เขาเรียกชุดอะไรนะครับ เซตใหญ่ อ่ะ แน่โอ้โห สวยงามบานตะไทโลก โอ้โห ดอกไม้ flower เต็มไปหมดเลย นะ เอ้า ผมให้ดูนี้ก่อน ชาเขาเอามาเสิร์ฟแล้วนะครับ ชาเอามาเสิร์ฟเป็นกาแบบนี้นะครับ แต่เขาบอกว่า เขามีนาฬิกาให้จับด้วย นี่เป็นนาฬิกาทรายนะครับ ต้อง6นาทีถึงจะแดกได้นะครับ เขาใส่น้ำร้อนมา แล้วก็ใส่ใบชาลงไป แล้วก็มีนาฬิกาจับด้วยว่าต้อง6นาทีถึงจะแดกได้ คือมันต้องหยดหมดอ่ะ ถึงจะแดกได้ ไม่งั้นไม่อร่อยเขาว่างั้นสำหรับคนที่ชอบชาผมว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาจริง ดูแก้วดิ แก้วสวยทีเดียว ทำแตกไปนี่ใบกี่บาทวะเนี่ย เออ อ้าว นี่คือ signature ของเขาคือแอปเปิล จำชื่อไม่ได้หรอก แต่ว่าเอาเป็นว่าแอปเปิลพายแล้วกันผมเรียกเป็นอย่างนั้นนะครับ เนาะเป็น หอมเนยเนาะแล้วก็เซตนี้อลังการงานสร้างโคตรๆดู ไม่ธรรมดานะครับ มีดอกไม้ประดับบารมีให้ด้วย โอ้โห แวะแล้วรักเลย เรื่องจริงนะ นี่ผมรักเลยนะ คราวหน้าผมก็จะมากินอีก มาแดกอีกนะครับ นี่เป็นมื้อกลางวัน ที่มาหัวหินของผมนะ โอ้ ประทับใจนะครับ สวยงามอลังการอย่างเงี้ยพาสาวมาได้ไม่แพง ชุดเนี้ย600สำหรับชาบางคนก็ว่าแพงนะ แต่ว่าดูบรรยากาศของเขาแล้วเนี่ย กับ ชาอันดับหนึ่งของโลก อ้าว หมดแล้ว นาฬิกาหมดแล้วนะครับ นี่ผมกลับหัว นี่ผมกลับเล่นๆ อ่ะ ผมแดกชาดีกว่า อ้าว เทชาให้ดู ข้างในก็เป็นซองอย่างนี้ ชาเป็นซอง นี่เป็นซองอย่างนี้แหละ ชาพวกชายุโรปจะเป็นซองไม่ได้เหมือนชาจีน โอ้โหกลิ่นแม่งหอมมาข้างนอกอ่ะ เพลงก็เพราะ ชาก็หอม ขนมก็น่าแดก โอ้ตายแล้วกูฟิน งานนี้ ชาอย่าลืมนะครับ ก่อนแดกต้องดมก่อน คล้ายๆไวน์ หอมหอมจริง นี่เป็นชาประธานาธิบดีนะ President ของฝรั่งเศสต้องแดกทุกคน ชาที่ไม่มีคาเฟอีนนะครับ แบรนด์อันดับหนึ่งของโลก โอ้ ลองดูซิ เพิ่งรู้นะเนี่ย มีในเมืองไทยด้วย ก็รสชาติ จะบอกว่าจืดมันก็ต้องจืด เพราะว่ามันมีแต่ใบชา เรายังไม่ได้ผสมกับน้ำตาลหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆ แต่ผมชอบแหละ คือมันหอมอ่ะ มันไม่ได้มีความหวานนะ แต่มันหอม หอมจืดๆ แต่ว่ามีรสนิดๆ โอ้ จิบชา โอ้โห ยามบ่าย โอ้โห เยี่ยฟิน ลองแดกขนมดู เขาว่า signature ของเขางั้นหรือ ดูดิ นี่ดอกไม้จริงนะเนี่ย ไม่ใช่ดอกไม้ปลอมนะ นี่ดอกของแท้นะครับ โอ้โห จานก็สวย อุ้ย น่าพาสาวมาจริงๆเลย อ๋อ เหนียวเหนียว เดี๋ยว ขออนุญาตต้องใช้ส้อม โอ้ เหนียวน่าดู เป็นแอปเปิลพายอ่ะ มีไส้ มีไส้นะครับ ชาเนี่ยเขาก็ต้องจิบไป แล้วก็แดกขนมไป เขาเรียกชาแบบยุโรป อันนี้เป็นชาฝรั่งเศสยุโรปแท้ๆนะจ๊ะ อร่อย พายแอปเปิ้ล ผมเฉยๆไม่เท่าไหร่ อย่าไปติดรสชาติแล้วกันวันนี้เอาเป็นว่าดูความอลังการงานสร้างแล้วก็ความคุ้มค่าก็คือได้บรรยากาศที่ดี อ่ะ เดี๋ยวผมลองพายอีกอันหนึ่ง น่าจะเป็นพาย น้องจ๋าคนสวย อันนี้พายอะไรจ๊ะ
อันนี้เป็นแพรแต่ว่าทาร์ตเล็ต
ฮะ
เป็นลูกแพร
ลูกแพรเหรอคะ ลูกแพรไม่ใช่ลูกแพรไหมไทยนะลูกแพร ร้านชาฝรั่งเศส The Tea House แวะแล้วรักเลยคนเมื่อกี้หน้าแวะมารักนะ <laughs> อืม อืม นี่อร่อย เดี๋ยวขอลองเค้กหน่อย เค้ก ชิบหายเลย ให้ช้อน นี่มีมาให้อย่างละ3 ชิ้น โอ้โหดอกไม้มาเต็ม เค้ก หวานเจี๊ยบเลย แต่ผมชอบทาเขานะ ชาบวกบรรยากาศบวกเพลงเพราะ ร้านเขาแต่งหรูมากเก๋มากเหมือนอยู่ในสวนนั่งในสวนจริงๆ เห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมพาเดินไปดู ไหนกล้องมาทางนี้สิกล้องมาทางนี้สิกล้องมานั่งทางนี้ เห็นไหมนี่บรรยากาศ หรูโคตร ชาค่ายจิตแต่ผมชอบกระดก หมด ก็ ไม่มีคาเฟอีนเนี่ยผมก็เพิ่งเคยรู้ว่า ชาแม่งไม่มีคาเฟอีนมันมีด้วยเหรอวะ ก็เพิ่งรู้ว่ามันมีที่นี่จริงๆ ชงแม่งแบบชาชักเลยดีไหมชงให้เสียชาไปเลย ถ้าชาหมดแล้วนี่สามารถเติมน้ำได้นะครับน้ำร้อนขอเขาได้ เติมน้ำร้อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ รสชาติโอเคไหมคะ
ผมชอบครับ
ชอบนะคะ
หอมมาก
หอมไหมคะโอเคค่ะ
หอมมากหอมมาก ครับ นี่เป็นขนมอีกอันหนึ่งนะครับเป็นช็อกโกแลต เป็นเค้ก หวานอะขนมหวานไปอะ เอาละ ก็เป็นที่ ประทับใจแล้วกันนะครับแวะแล้วรักเลย ก็หลงรักจริงๆแล้วผมก็จะมาอีกร้านนี้นะครับอ่ะตามไปดูมื้อเย็นดีกว่าว่าจะมีอะไรนะครับมื้อเช้าแล้วก็ข้าวใหม่ประมาณไปแล้วรอดูมื้อเย็นนะครับสวัสดีครับ